สวัสดี FC สุผู้สุคน ผู้รอคอย ผู้ติดตามถ้าเบิ่งรัฐบาลล็อกเงินล้าน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้เริ่มเข้ามาแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 7 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 6 แล้ว วันที่ 6 แล้ว บ่รอช้าแล้ว ยังอีกหลายหลายหลายสูตรอยู่ ที่บ่ทันมา ที่บ่ทันปล่อย หัวตะปล่อยไปสูตรสองสูตรนะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เหลืออีกหลายมื้อ เอาล็อกเงินล้านออกไปก่อนนะพี่น้องเนาะ รอบที่แล้วก็วิ่งรูดผิดทางพี่น้องเอ้ย รูดล่างเป็นบน รูดบนเป็นล่าง รูดอยู่บน ออกอยู่ล่าง 9 รูดอยู่ล่าง 4 ออกอยู่บน ผิดทางพี่น้อง รูดผิดทางเนาะพี่น้องเนาะ กะเอามาแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ เอาแก้ใหม่ แก้ใหม่ ขออภัยพี่น้องหลายๆ ที่ผิดทางรูดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ากับมันก็เป็นจังซั่นแหละพี่น้อง มันตำแหน่งมันอยู่ฝั่งบนฝั่งล่างเนาะ บ่คือกัน สิเอาไปสับกันก็บ่ได้ ก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 17 ก็เบิ่งของ 30 ก่อนที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บนก็ให้วิ่งรูด 7 กับ 9 ก็เป็นได้ 9 อยู่พี่น้อง แต่ว่าไปทางพุ้นไปทางล่างพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็จับคู่มากก็ 67 ไอ้ 68 79 79 ก็กลมเลย 80 ก็ 80 91 ก็มากลม 02 รอง 13 24 35 ก็มารอง 46 มากลมพี่น้อง แล้วก็ล่างก็วิ่ง 4 ไอ้วิ่ง 7 วิ่ง 4 รูด ไปออกอยู่บนพี่น้องเอ้ย อยู่ล่างมาบน อยู่บนมาล่างกลับกัน จับคู่ก็มี 96 07 ก็ขับมาลอง เด่นรองเนาะ ก็มา 18 29 30 41 ก็กลม 25 63 74 ก็กลม ผิดวันที่ 30 ธันวาพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ บัดนี้แก้มือนะพี่น้อง ขออภัย มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ของวันที่ 17 พี่น้อง ไปต่อเลย มื้อนี้คือสิบ่ผิดดอกเที่ยวนี้เนาะ รอบนี้ของวันที่ 17 คือสิแม่นยำอยู่ดอกพี่น้อง นี่สวยๆ อยู่ ยันตะขึ้นแดงจึ่งขึ่งก่อนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยันตะขึ้นทั้งเต็มก่อน ล็อกเงินล้านบน บนของบนก่อน บน วิ่งจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เขียนไปก่อน เอาอันนั้นคู่ไปก่อน บน 53 5 3 6 4 6 4 7 5 7 5 8 6 8 6 8 6 9 7 9 7 08 08 19 19 19 แล้วก็ 21 21 32 เขียนบ่เท่ากันพี่น้องแคบๆมาแคบลงมาเรื่อยๆเอาไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขีดบรรทัด ได้ตัวหน่อยลงมาจ้อมลงมาไหม <laughs> เอ้า ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งตัวนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้จบหมดตัวก่อนจังสิเอาออกให้เบิ่งกลางให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ปล่อยให้เบิ่ง เอาเลขวิ่ง เดี๋ยวนี้เอาเต็มให้ทั้งบนทั้งล่างก่อน เลขวิ่ง 1 กับ 9 รูด 9 รูด เดี๋ยวจังเบิ่งกลมเบิ่งกาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเป็นชุดๆไปก่อน ให้มันหมดชุดตัวก่อน บัดนี้ก็ล่างพี่น้อง ล่าง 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 วิ่งจังว่ากันพี่น้อง จับคู่ 90 01 01 พี่น้องนั่งเกณฑ์มึงได้ว่าปูสิกลมตัวใด ปูสิลงตัวใดสุดท้าย 01 12 ล่างเป็นบนบนเป็นล่างก็ถือว่าเข่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ 2 3 2 3 3 4 3 4ก็สิบ่เพียงกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคู่ไผคู่มันฟังไผฟังมันดอกพี่น้องเนาะ 3 4 4 5 4 5 5 6 5 6 6 7 6 7 7 8 7 8 วิ่ง วิ่ง 9 0 รูด คิดเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าสิไปตัวใด ให้พี่น้องคิดเอง ผู้ที่ฟันตัวใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ วิ่ง 1 วิ่ง 9 รูด กลมรถพี่น้องเนาะฟันรถเนาะฟันเก่า ฟันเก่าบนร่องหนึ่งเด่นเก่า ตัวเก่งตัวกลมพี่น้อง ให้สองกลมพี่น้องเด้อสองกลม97กับ19กลับกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ตัวกัน ตัวกัน สองกัน บน สามตัวว่าจับพี่น้องงวดนี้ว่าจับสามตัว อันนี้ก็ ของล่าง เอากลมมาเลยพี่น้องกลมมาเลย เก้าคือกันเก้าเด่นทั้งบนทั้งล่าง ศูนย์นี่ก็ว่าสิกลมอีกบ่กลมเอาไว้นี่ละ ศูนย์กระเด็นได้คือกันตัวนี้เป็นตัวเก่งที่สุด ที่ปู่ขุนจับทั้งสองทั้งบนทั้งล่าง คือ90นี่ฟันล้านพี่น้อง ฟันล้าน หาลอตเตอรี่พยายามหาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ90นี่ ปู่ขุน ฟันให้ตัวเดียว อันนี้ตัวกัน ซ้ำนี่แหละพี่น้องว่าหลาย เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ เนี่ย บนสองกลม ล่างกลมเดียว จัดให้นักพี่น้อง ฟันเก้าทั้งบนทั้งล่างตัววิ่งพี่น้องลูด เก้าล่องศูนย์ ลูดเก้าล่องหนึ่งพี่น้อง จัดหนักเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็มาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืม มักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านเอาบอก อันนี้ก็สิทบทวนให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่17มกราคม2567รอบที่ผ่านมาวันที่30ล่างเป็นบนบนเป็นล่าง วิ่งหลุดไปซ้ำหลุดละพี่น้อง เขาบนเขาล่างอยู่บนบนอยู่ล่างเลยเบิ่งยากเนาะเลยบ่แม่นเขา บนวิ่ง1วิ่งเก้ารูด เด่นเก้าร่องหนึ่ง จับคู่53 64 75 86 97กลม80 19กลม21 32กลุ่มบนพี่น้องมีเก้าคู่ไม่เก้าคู่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คู่พี่น้องเก้าคู่ จบเก้าคู่บริบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะเต็มบริบูรณ์ ล่างวิ่ง 9 วิ่ง 0 ธรรมดาปู่จะกลมทั้งสองกลม แล้วเอาสองกลมไปเลยเป็นหยังล่ะ เด่นทอกันโลด 0 กับ 9 นี่ เก่งสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ยืนยันว่า 0 อยู่หลักหน่วย 9 ขันมานี่คือกอดกันนี่แหละพี่น้อง 90 นี่ล่ะ บ่เป็นหยังดอก 90 วิ่งรูด 9 ลงรูด 0 เด่นทั้งสองตัวพี่น้อง บ่แยก เอาทอกันไปเลยว่าสิแยก บ่แยกดอก จับคู่ 90 01 90 กลม 01 12 23 34 45 45 กัน 56 กัน 67 78 พี่น้อง อย่างละเก้าคู่ ฟันเด็ดพี่น้อง ฟันเด็ดอยู่ล่างคือ 90 บน 97 กับ 19 กะเข้ามาลองอยู่ มันมาสองคู่พี่น้อง บนล่างมาคู่เดียวฟันล้านพี่น้อง จัดให้หนักเลยเด้อพี่น้องเด้อ 90 ล่าง ให้พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนผู้มาติดตาม สุดดังสุดเด่นของปู่ล็อกเงินล้าน เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอาโชคเอาชัย วันที่ 17 นะพี่น้องนะ ปีใหม่แล้ว งวดเปิดศักราชของปีใหม่เฮารวย เอาไปรวยกันเนาะ เอาไปเอาโชคเอาลาภกัน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆ เงินไหลนองทองไหลมาปีใหม่แล้ว ให้มีโชคมีลาภกันหมดสุขุสุขคน สิ่งใดที่บ่ดี สิ่งใดฮ้าย สิ่งใดบ่ดีในบ้านในเฮือน ในตัวในตนก็ออกไปหมดซะ ให้พ้นพยาธิโรค พยาธิโรคา ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากตนจากตัวไป ออกจากครอบครัวไป ออกจากบ้านจากเฮือนไป มีแต่สิ่งดีๆ เงินทองให้ไหลมาเทมา ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่กับพุ้นละ สุดต่อไป สวัสดี